สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาให้ความรู้ เกี่ยวกับการทำกระชายขาว น้ำกระชายขาวสู้โควิด สองพันสิบเก้า ค่ะ ค่ะ ส่วนผสมก็มีน้ำมีกระชายขาวหั่นเป็นแว่นสองขีดนะคะ แล้วก็ น้ำสองขวด ก็มีมะนาว น้ำผึ้ง ค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะ เอากระชายขาว ปั่นเพื่อที่จะทำหัวเชื้อก่อนค่ะ กระชายขาวสองขีดนี้เราจะใช้น้ำ น้ำเปล่า หนึ่งพันสองร้อย มิลลิลิตร ก็ประมาณสองขวดค่ะ จากนั้นเราก็เอามากรองค่ะ เห็นไหมคะ ในการกรองนี้เรายังใส่ไม่ครบพันสองร้อยแล้วก็น้ำใส่ได้เลย น้ำกระชายขาว ที่เราทำเป็นหัวเชื้อนี้เราสามารถเอาไปแช่ตู้เย็นได้ แช่เย็นไว้ได้เดือนหนึ่งนะคะ ถ้าเราอยู่ในแช่ตู้เย็น น้ำหัวเชื้อ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตรนะคะ น้ำผึ้ง น้ำผึ้งนี้จะใช้ที่ สามสิบห้ามิลลิลิตร แล้วเราก็จะใส่น้ำ มะนาว น้ำมะนาวนี่เราจะใช้ที่ สิบห้า มิลลิลิตรค่ะ แล้วเราก็คนให้เข้ากัน คือน้ำกระชายขาวสู้ภัยโควิดค่ะ นี่ก็จะดื่มได้ ค่ะ ทุกครั้งเราจะ ใช้เวลาที่เราจะดื่มเราก็จะใช้ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ